พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ห้า อทินนาทานตอนที่หนึ่ง นะนะนายท่าน ข้าครอบงำใจพวกชาวบ้านไม่ได้ข้าผิดไปแล้วนี่ไม่ได้เรื่องโอ้ย โอ้ย อภัยข้าด้วยนายท่านโอ้ยเจ็บไปถึงสวง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเรายังมีโอกาสอยู่อีกข้าเตรียมปีศาจตัวใหม่ไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ปีศาจหยิบหยิบจอมขโมยออกมาได้
เฮ้ย <laughs> ไว้ใจข้าเถอะนายท่านงานนี้ข้าทำสำเร็จแน่นอนณหอธรรมแท้
เฮ้ยเฮ้ย
ส่งตัวอย่างดี
เออเออเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงแล้ว
อืม อย่างนั้นแหละดีมากฝึกต่อไป อืมอืม อืม ทำไมข้ารู้สึกสังหรณ์แปลกๆว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น จริงสิ พวกศิลากับเจ้าปันเดินทางไปถึงไหนกันแล้วล่ะนี่ส่องดูซะหน่อย
เร่เข้ามา เร่เข้ามา
ว้าว
ว้าวของกินน่ากินเต็มไปหมดเลยนะ
เล่นกันเล่นกัน ว้า ฮะลูกชิ้นหายไปไหน
เย้ยกำไลทองหายไปไหนแล้วเนี่ย
ที่นี่ละตลาดของหมู่บ้านมายา
โอ้โห ตลาดกว้างจริงๆแต่จะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรอ
ถ้าจะเยอะเลยละเพราะที่นี่ชาวบ้านเรียกกันว่าซอยซับละลาย
ซอยซับละลายทำไมถึงชื่อนี้ล่ะท่านยาย
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
จาดีดาจาจาดีดาจา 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 ลักขโมยย่องเบาแต่ช่องฉกชิงวิ่งราวตีชิงกระชกลั่นตู่ช่อหลอกลวงปลอมระบัดเบียดบังสับเปลี่ยนลักลอบยักยอกวันนี้มีเรื่องมาเล่าจะมาบอกมากล่าวกันให้รู้ไว้ ซอยสับละลายมีเรื่องนานแล้วก็คงไม่แคล้วเรื่องโจรผู้ร้ายมีทั้งฉกชิงมีทั้งวิ่งราวหนุ่มสาวแก่เฒ่าตกอกตกใจ นี่คือชุมชนแห่งโจรกรรมทำแล้วแบบกรรมทำไปทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ ยของเขารักเขาห่วงเออมาแอบฉกไปทำไม การโจรกรรมนั้นมีหลายอย่างรูปแบบต่างๆก็ควรรู้ไว้ มาเริ่มกันที่การลักคือการขโมยของรักปวดใจ ตัดช่องคือการงัดแงะยามเงียบก็แกะแอบแวะเข้าไป อย่างต่อไปนั่นคือการฉกมันไม่เหมือนงูฉกแต่อาจถึงตาย โอ้ยโอ้ยเขาไม่อนุญาตแอบยักยอกไปทำไม โอ้ยก็เขาไม่ได้ให้ มาตีชิงไปทำไม
เฮ้ยซอยนี้น่ากลัวจริงๆด้วย
ที่นี่นะมีแต่คนจ้องจะเอาของของคนอื่นทั้งนั้นจะใช้วิธีไหนก็ได้ไม่สนใจด้วยว่าของนั้นจะมีเจ้าของหวงแหนอยู่หรือเปล่าแล้วเขาจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจแค่ไหนกับการที่ต้องเสียของนั้นไปพวกเจ้าเองก็ระวังตัวให้ดีๆล่ะข้าเตือนแล้วนะ
ข้าจะระวังสุดๆเลยท่านยาย
ข้าได้กลิ่นของอร่อยลอยมา อยู่ไหนนะ เฮ้ยแว่นของข้าใครเอาไปนะช่วย
ฮะ อ้าว
เอา
ด้วยข้ามองไม่เห็น
เฮ้ยหยุดนะเจ้าหัวขโมย
แย่แล้วสิ
พี่ชายข้าขอยืมเจ้าตุกๆนี่ก่อนนะเดี๋ยวมาคืน
ฮะ เออ เออ เออเออได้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 
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
เออ อืม ข้าอยู่นี่เจ้าอยู่นิ่งๆก่อน
อยู่ไหน เย้ท่านยายยังอยู่ค่อยยังชั่วหน่อย
เฮ้ยจะหนีไปไหน มาให้ข้าจับซะดีๆ
ตามจังเลย
หยุดนะเจ้าหัวขโมย
เก่งจริงก็ตามให้ทันสิ
เงี้ยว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 
ฮะเว้ยข้างหน้านั่น
เฮ้ยยาเฮ้ยอันตรายออกไปเจ้าตุ๊กเหมียว หืมฮึบเฮ้ย
อ้า
ยา
เออโดนอะไรดูไม่ทันเออ
กันเด็กสาวจอมพลังแห่งหมู่บ้านมายาภายนอกแข็งแกร่งแต่จิตใจอ่อนโยน
อืมฮึบ เอาเอาของเจ้าไป
อ๋อ ขอบใจมากนะ อ๋อ
อ๋อข้ามองเห็นแล้วชโย ขอบใจนะศิลา
ต้องขอบใจคนนี้ต่างหากที่ช่วยแย่งเอาคืนมาได้
<laughs> นึกว่าใครที่แท้ก็เจ้ากันหลานข้านี่เองรู้จักกันไว้
ฮะ
ไง
สิศิลาเจ้าปัน
ยินดีที่ได้รู้จัก
จะว่าไปหมู่บ้านมายานี่น่าอยู่ดีนะแต่เสียดายขโมยชุมไปหน่อย
ที่เจ้าเจอน่ะยังน้อยปกติขโมยเยอะกว่านี้อีก
ฮะ
หาเยอะกว่านี้อีกเหรอชักไม่น่าอยู่ซะแล้วหรือ
หืม
ว้ายของลดราคาอุ้ยตายอยู่ไหน
หืม ทางนั้นมีอะไร
จริงเหรอตรงไหน
รีบไป
กันนะ
นะ
เร็วเข้า
เสียงดังเชียว
ช้าหมดอดเด้อ
ไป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 
สงสัยมีขายของลดราคากันแน่ๆ
ของลดราคาเหรองั้นรีบไปดูกันเถอะข้าชอบ รีบไปดีกว่าไหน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 
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอัน
โอ้ยของลดราคา
เร่เข้ามาเร่เข้ามา
ชอบมากเลย
ข้าข้าของข้าข้าก่อนข้าเห็นก่อน
โอ้ยข้าด้วยข้าด้วยข้าด้วยเอาอันนี้เอา
นี่นี่
อย่าแย่งนะตีมือหัก
อันนี้
อันนี้
อย่า
ของข้า
เลย
ผลักข้าสิอย่าผลักข้าโอ้โอ้ย
เอามานี่ เอามา ข้ามาก่อนน่ะ
พี่สาวเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ ยข้างนี้ของข้านะข้าหยิบก่อนนะ
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
หรูหราหมาหอนของมันต้องมี รองเท้าเกียร์น้ำหนักเบาเดินบนผิวน้ำได้สบายราคาถูกอย่างกับได้ฟรีเนี่ยพิเศษนาทีทองซื้อหนึ่งข้างลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบซื้อเลยเร็วๆเร็วๆอย่าเบียดข้าสิ
พวกชาวบ้านพากันตื่นเต้นกับของลดราคาแต่พ่อค้าผู้นี้มีอะไรแอบแฝงหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย
เจ้าปัน เมื่อคืนข้านอนละเมอเผลอเตะเจ้าตกเตียง เจ้าไม่โกรธข้าใช่ไหมะ
อ๋อข้าไม่โกรธหรอกก็เจ้าไม่ได้ตั้งใจนี่มันเป็นกตัตตากรรม
กตัตตากรรมแปลว่าอะไรนะเจ้าปัน
กตัตตากรรมแปลว่าการกระทำที่ทำโดยไม่ได้มีเจตนาคือไม่ได้จงใจ
โอ้ยโล่งอกไปทีงั้นที่ข้าจิกซาลาเปาเจ้ากินไปเมื่อกี้เจ้าก็ไม่โกรธใช่ไหมะ
อันนี้ข้าโกรธเจ้าจงใจขโมยขนมข้าข้าหิว
เฮ้ยข้าขอโทษ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปเจ้าปันเกิดสนใจอยากเป็นหุ้นส่วนร้านหรูหราหมาหอนเจ้าปันจะรวยแล้วเหรอเนี่ยถ้าอยากรู้ต้องติดตามกันนะครับ
นี่คือชุมชนแห่งโจรกรรมทำแล้วแบบกรรมทำไปทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ยของเขารักเขาห่วงเออมาแอบฉกไปทำไม การโจรกรรมนั้นมีหลายอย่างรูปแบบต่างๆก็ควรรู้ไว้ มาเริ่มกันที่การลักคือการขโมยของรักปวดใจ ตัดช่องคือการงัดแงะยามเงียบก็แก่แอบแวะเข้าไป อย่างต่อไปนั่นคือการฉกมันไม่เหมือนงูฉกแต่อาจถึงตาย โอ้ยโอ้ยเขาไม่อนุญาตแอบยักยอกไปทำไม โอ้ยก็เขาไม่ได้ให้ มันตีชิงไปทำไม